ชายหนุ่มคนหนึ่งนะครับ เดินมาเจอหญิงม่ายคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในละแวกบ้านเดียวกัน นั่งทำหน้าตาเคร่งเครียดอยู่ครับ ซึ่งหญิงม่ายคนนี้ครับ สามีของเขาเพิ่งจะเสียชีวิตไปไม่นานนะครับ ด้วยความที่หญิงม่ายหน้าตาสะสวยครับ ชายหนุ่มก็เลยถูกใจครับ ชอบ ก็เลยเดินเข้าไปทักทายพูดคุยครับ ชายหนุ่มก็ถามขึ้นมาว่า เธอเธอเธอเป็นอะไรอ่ะทำไมนั่งดูหน้าตาเคร่งเครียดจัง หญิงม่ายก็ได้ตอบกลับไปว่า ฉันมีเรื่องทุกข์ใจอ่ะ ไม่ค่อยสบายใจ เลยอยากจะไปหาที่ดื่มที่กิน เพื่อให้มันหายทุกข์ใจไปนะครับ ก็เลยถามกลับมาที่ชายหนุ่มว่าแต่คุณนะว่างไหม ด้วยความที่ชายหนุ่มชอบพอหญิงม่ายคนนี้อยู่แล้วครับ ก็เลยรีบตอบกลับด้วยความรวดเร็วเลย ว่างครับว่างมากๆ หญิงม่ายก็เลยตอบว่า งั้นดีเลยพี่ งั้นหนูฝากลูกของหนูสองคนไว้กับพี่ก่อนนะ <laughs>